สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่และแฟนคลับ เอฟ ซี ของกีตาร์นิภาพรคนที่ชื่นชอบกีตาร์นิภาพร มื้อนี้ฝนก็ยังตกคือเก่าเนาะพี่น้องไปไสมาไสอย่าลืมคันฮ่มเด้อเดี๋ยวจะบ่สบายเด้ถ้าถูกฝนช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ก็ระบาดขอให้ทุกๆคนทุกๆท่านรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะกะหลังจากที่กีตาร์นิภาพรลงจากเวทีดวลเพลงชิงทุนเนาะปิดจ็อบสวยงามที่แชมป์ร้อยห้าสมัย น้องก็ยังบ่ได้ห่างหายจากวงการเนาะสำหรับมื้อนี้กีตาร์นิภาพรกับผลงานเพลงอ่าลาถิ่นยอดวิวหลังปล่อยเพลงไปก็บ่ได้ขี้ร้ายเนาะพี่น้อง เจ็ดแสนแปดหมื่นวิว ถึงแม้สิบ่ได้อยู่ในเพลงมาแรงแต่ก็ถือว่าบ่ได้หลุดออกจากความสนใจของ เอฟ ซี แฟนคลับนะ และต่อไปกีตาร์ก็คงสิมีผลงานเพลงโชว์ลูกคอดีๆ โชว์เสียงม่วนม่วนให้ เอฟ ซี แฟนคลับหายคิดฮอดคิดถึงแน่นอนนะคะกะอย่าลืมติดตามน้องเป็นกำลังใจต่อไป